ถ้าถอยกลับต้องบอกว่าก็ดี ก็เป็นเรื่องที่ดีหมายถึงว่าแต่มันจะดีในเชิง sentiment ครับ
อื
sentiment จะกลับมาดีเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าคือนโยบายยังไม่ออกเลยแต่ตลาดเนี่ย
ม ครับ
เล่นไปละ sentiment เนี่ยโอเคซึ่งตัวเลขออกมาแล้วว่าเฮ้ยตัว debt to GDP เราอาจจะไปสุดที่ประมาณเกือบ 70% ในอีกประมาณสัก 3-4 ปีข้างหน้านะครับ sentiment จะกลับมาดีแต่คิดว่าตัวหลักจริงๆก็จะกลับไปที่เราคุยกันเพราะว่าวันนี้ปัจจัยเกิดจากตัวปัจจัยภายนอกแต่ต้องบอกงี้ว่าสมมุติถ้าเขาเกิดถอยนะถอยจริงๆเอ้ย อาจจะมีการเข้ามาพิจารณานโยบายนี้ใหม่ จะเป็น sentiment ที่ดีมากแต่จะบอกว่าการตั้งรับของ SET ในวันนี้ครับต้องบอกว่าภาพของ valuation เราจะเริ่มกลับมาสวยเพราะอะไรเพราะว่าในวันนี้ครับเราปิดที่เท่าไหร่ประมาณสัก
อ๋อ
SET เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1447ใช่ไหมครับต้องบอกว่าแถวประมาณ
1447 ประมาณ
1470น่ะ book value ของบ้านเราเนี่ยอยู่ที่ค่าเฉลี่ยประมาณ 1.4 เท่าถ้าเรายังจำกันได้นะช่วงโควิดครั้งแรกอะครับตอนประมาณ 1,000 จุด SET 1,000 จุดอะ book 1.1 เท่า ตอนที่โควิดกลับมารอบที่2ตุลาปี20น่ะตอนนั้น book ประมาณ 1.3 เท่า แสดงว่า ถ้ามันลงไปกว่านี้ครับเราลองคิดภาพง่ายๆนะ เฮ้ยตลาดมันจะไปแย่เท่าช่วงโควิดเลยเหรอ ไอเนี่ยเป็น
มันต้องมีอะไรแล้วแหละถ้าจะไปถึงขนาดนั้นเนี่ย
ใช่ไหมถูกไหมครับคือมันดูทรงแล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นปัจจัยอะไรที่ซีเรียสขนาดนั้นแล้วก็โดยปกติแล้วเวลา
ครับ
SET มันลงมาถึงระดับ book value อะครับ 1.3 1.4 เท่าอ่ะจะเป็นช่วงที่มันดีดกลับแรงๆเสมอ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าสมมติมีการถอยเรื่องของนโยบายการเงิน แล้ว SET มีการลงต่อไปถึงระดับในโซนนี้เราไม่ได้ลงต่อเยอะนะครับการที่ SET จะลงต่อเยอะจากเนี้ยด้วยตัวมันเองอ่ะผมมองว่าน่าจะเกิดจากการ downgrade EPS ซึ่งวันนี้คิดว่าการ downgrade EPS ไม่น่าจะเกิด
ถ้าเกิดรัฐบาลเปลี่ยนใจเลิกนโยบายนี้ตลาดอาจจะ rebound แรงขึ้นมาเลยก็ได้ เพราะความกังวลในเรื่องของ Public Debt อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะหายไปนะแต่ว่ารัฐบาลอาจจะเสียคะแนนอีกเพราะว่า
อา
เดิมไป สัญญาอะไรต่างๆไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะไปในเวไหนนะครับเห็นตอนนี้ตั้งคณะกรรมการในการพิจารณาอยู่นะครับ
แต่ผมคิดว่าในส่วนตรงนี้เนี่ย
โอเคนะครับ
คือถ้ามันเป็นมาตรการที่ เจาะจง กว่านี้ก็คือถ้าดูจากคอมเมนต์ของแบงก์ชาตินี่ก็จะเห็นว่ารัฐบาลทางแบงก์ชาติอาจจะต้องการให้รัฐบาลเป็นมีนโยบายในการที่จะเจาะจงมากกว่าที่จะเหวี่ยงแหแบบนี้
อืม อือฮึ
เพราะว่าเจาะมาตรการที่มัน target เนี่ย อาจจะใช้เงินน้อยกว่าแต่ว่าอันนี้คนก็อาจจะมองว่าเอ้ย คนที่ไม่ได้ก็อาจจะ โวยวายอะไรต่างๆนะครับก็มันก็อาจจะไม่ง่ายเหมือนกันในการที่จะใช้มาตรการที่มันเจาะจง
อืม
ปัจจัยหลักๆอะไรทำให้ตลาดหุ้นลงดีกว่า อย่างแรกคือเงินไหลออกแน่ๆ เพราะต่างชาติส่วนใหญ่ขายสุทธิแทบจะทุกวัน มีเมื่อวานที่บอกว่า long future มา 20,000 สัญญาวันนี้กลับมา short แล้วนะ ต่างชาติขายสุทธิ คำถามคือทำไมต่างชาติถึง ขายอย่างเดียว ก็เป็นเพราะว่าเรื่องของ bond yield ก็ที่ผมบอกว่าตอนนี้ bond yield ของอเมริกา 5.5% น่ะเขาก็ขายหุ้นบ้านเรา ขายบอนด์บ้านเรา แล้วก็ขายเงินบาทบ้านเรา มันก็ยิ่งทำให้เงินบาทอ่อน แล้วเขาก็ไป ซื้อพันธบัตรอเมริกาเขาได้ผลตอบแทนมากกว่า ผมว่าอันนี้เรื่องหลักๆและเรื่องที่มาเสริม อันที่สองก็คือ เราจะมันมีความกังวลเรื่องของ Digital Wallet ใช่ไหมครับว่า 560,000 ล้านเนี่ยถ้ารัฐบาลออกเนี่ย จะต้องกู้ ดังนั้นการกู้มันก็จะทำให้มีเกิดต้นทุนทางการเงิน ซึ่งมันก็เกรงว่า ยิวของพันธบัตร ชุดใหม่เนี่ยมันก็ควรจะต้องสูงตามดอกเบี้ยบอนด์ยิวที่มันสูงขึ้น ดังนั้น มันก็เกิดความกังวล หรืออาจจะมองว่าเป็น multiplier ที่ไม่มีประโยชน์ หรืออาจจะมองว่าตอนนี้สัดส่วนหนี้สินต่อ GDP หรือสัดส่วนของการเก็บภาษีต่อ GDP เนี่ยหนี้สินต่อ GDP ก็เยอะ การเก็บรายได้ที่เป็นภาษีต่อ GDP ก็น้อย คือพอมันมีเรื่องอย่างเงี้ยต่างชาติเขาเห็น เขาไม่สบายใจเขาก็ขายอย่างเดียว และคำถามคือเราจะไปสู้ต่างชาติขายวันก่อนผมดู น่าจะวันเมื่อวานนะครับ เขาบอกตอนนี้ต่างชาติยังถือหุ้นไทยสุทธิอยู่ 5.6 ล้านล้านบาท เราเห็นเขาขายไป 150,000 ล้าน net sell นี่เราก็แทบจะร้องโอ้กันนะ เดือนเดียว100 จุด ต่างชาติยังถืออยู่อีก 5.6 ล้านล้านบาทนะครับ มันประมาณครึ่งหนึ่งของตลาดเลยนะ เพราะฉะนั้นคือตราบใดที่ต่างชาติยังขายอยู่เนี่ยผมมองว่าหุ้นขึ้นยาก เราต้องยอมรับความจริง แล้วก็
อืม
พอมาเจอล่าสุด สงครามฮามาสกับอิสราเอล ก็กดดันเพราะกลัวว่าลุกลาม กลัวว่าเกิดชาติอาหรับอิหร่านจอร์แดนซีเรียเกิดเข้าร่วมไปด้วยคราวนี้ก็วุ่นวายกันอีก คือตอนนี้ผมมองว่าปัจจัยที่มันจะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นโอเคเรามีรัฐบาลใหม่เรามีความหวังใหม่เนาะ แต่ปัจจัยระดับโลกมันกดดันเยอะกว่า ปัจจัยเรื่อง bond yield ก็ดี ปัจจัยเรื่องสงครามก็ดีมันเลยทำให้ผมว่ามันเด้งมันก็ทำได้แค่ rebound อ่ะมันจะไปขึ้นไปไกลๆมันก็คงทำยาก แต่ตลาดพังไหมไม่พังหรอกมันต้มกบเราจนเปื่อยจนสุกเนี่ยแหละ
อืมอืม
ผมว่ารอบนี้มันไม่เหมือนโควิด อย่างโควิดเนี่ยมันลงรวดเดียวใช่ไหมครับ 1,500 จุดลงมา970 จุดมันลงแป๊บเดียวเองเพราะตลาดมันพัง ติด circuit breaker ไป น่าจะ3รอบมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่รอบนี้มันต้มครับมันนวด
อืม
ไอ้ตลาดต้มกบนี่น่ากลัวกว่าตลาดพังนะ ส่วนใหญ่พังแล้วมันจบเลยไง
ถ้าสมมติเอาตัวที่คนกังวลกันก็คือไอ้นโยบายเงินดิจิตอลสมมติเขาถอยหรือยกเลิกไปเลยหรือยังไงก็ตามเนี่ย อันนี้เด้งเลยไหมครับ
ก็ได้ไม่เยอะหรอกครับ
อืม
คือ ตอนนี้หนี้สินสาธารณะ10 ล้านล้าน รัฐบาลเรามีหนี้สินอยู่10 ล้านล้าน นะครับ กู้เพิ่มอีก5 แสนล้านก็แค่ 5% เองนะ ผมเลยมองว่าจริงๆปัจจัยเรื่องของ Digital Wallet อาจจะมีความกังวลบ้างแต่ก็ไม่ได้ ผมว่าปัจจัยหลักๆมันเป็นเรื่องของต่างชาติขายสุทธิ เราต้องแยกก่อนหุ้นในตลาดหลักทรัพย์มันจะมีผมยกตัวอย่างเป็น3กลุ่ม1คือหุ้นใหญ่2หุ้นกลาง3หุ้นขนาดเล็ก หุ้นใหญ่เนี่ยมันถูกกดดันด้วยต่างชาติขายสุทธิตลอด ถ้าต่างชาติขายเราไปสู้เราก็สู้เขาไม่ได้ผมบอกแล้วไงหุ้น SET 50เนี่ยผมนับนะ ไอตัวที่เป็นขาขึ้น Advance อมตะ WHA BBL KTB TTB บางจากปตท.สผ.ผมเข้าใจว่ามีแค่8ตัวนะ ไม่มีแล้ว เนี่ยหุ้นใหญ่เหลือแค่8ตัวนอกนั้นลงหมด8ตัวจาก50ตัว อาจจะจาก100ตัวได้เป็นเซ็ต100 ดังนั้นคือต่างชาติเขาขายมาอย่างนี้มันไม่รู้จะไปสู้มันยังไง โอเคหุ้นขนาดกลาง ปี 2021 เนี่ยเราเห็นหุ้นขนาดกลางหลายตัวเลยบางตัววิ่งเป็น10เด้งเลย J-Mart สบาย JMT Singer แต่พอ อะไรที่มันแพงเกินไปครับ มันก็ต้องร่วงลงมาตามปกติ ก็เลยลงมาดูเยอะนะครับ <coughs> ส่วนหุ้นขนาดเล็กไม่ต้องพูดถึง หุ้นขนาดเล็กเนี่ย เวลามันลากขึ้นไปโดยที่มันพื้นฐานรองรับมันไม่มี เวลาตลาดมันจบรอบมันกดเหยียบ 70-80% บางตัว 90% และจริงผมว่าตลาดเราโดนหลายเรื่องเนาะ คือโดนเรื่องสตาร์กเนี่ย ซึ่ง
มอ
ผมว่าสตาร์กเนี่ยมันกระทบความเชื่อมั่นแหละ
อืม
มันกระทบความเชื่อมั่นมันเป็นความเชื่อมั่นทั้งที่มีต่อบริษัทจดทะเบียน ผู้บริหาร หรือแม้กระทั่งการตรวจสอบ ผมเลยมองว่าพอตลาดมันโดนปัจจัยหลายๆอย่างรุมเร้าขนาดนี้ มันเลยทำให้สภาวะโดยรวมคนส่วนใหญ่ก็ กลัวระวัง หรือคนที่ติดดอยตอนนี้ก็ คือปล่อยจอย ไปแล้ว สภาวะตลาดมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ครับ